โอ้คักอีหลีครับใส่เห็ดนี่ เปียงบักนาวนี่ก็บีบใส่อยู่เด้ครับ แต่ว่ามันบ่ส้มให้ กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆคนนะครับมื้อนี้ก็มีอยู่กับผมนะครับหลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปก็ เป็นบางมื้อนะครับ หรือว่าสักพักนะครับช่วงนี้ก็ยุ่งหลายครับมื้อนี้ก็มา กลับมา เฮ็ดกับข้าวสู่พี่สู่น้องกินครับมื้อนี้เราได้เมนูแซ่บๆมาเฮ็ดช่วงเช้าไปหยอดน้ำกรดให้อีแม่ครับนอนครับ คืนส่วนสินอนหลับอะ ยุ่งเวียกยุ่งงะยุ่งงานนี่แหละครับมื้อนี้นะก็เลยมากิน เป็น ต้มยำไก่นะครับใส่ก้อนเลือดแล้วก็เห็ดนางฟ้านะครับเฮ็ดกินเองมื้อนี้นะ โอ้สุดยอดครับใส่กับข้าวเหนียวแล้วมื้อนี้ อืมห่อใส่กล่องมาครับอืม อ่ะมาเทกันเลยครับอ่ะ อืม จัดมาแบบคักๆเลยครับมื้อนี้เนาะ ใบมะกรูดตะไคร้ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ ผมนี่มักคักมักแน่นะครับเลือดนี่ โอ้ยว่ะคักอีหลี ลมก็พัดมาเย็นๆนะครับ โอ้กินอยู่ไร่นี่ได้บรรยากาศคักอีหลีครับ อยู่บ้านทั้งร้อนทั้งอ้าวนะครับ เพราะว่าบ้านผมมันเป็นสังกะสีพร้อมมันก็เลยร้อนครับ โอ้คักอีหลีครับใส่เห็ดนี่ เปียงบักนาวนี่ก็บีบใส่อยู่เดะครับ แต่ว่ามันบ่ส้มให้ ว่าผมใส่น้อยโพดมั้ง ใส่บักนาว ว่าสิให้แบบ ทรงแบบส้มส้มจักหน่อยนะครับ บ่ส้มครับ เออมีความมันเลยครับ ถ้าเป็น จะใส่แต่แบบ เนื้อไก่ล้วนมันสิบ่มีความมันนะครับของหนัง มันสิบ่มีเอ็นครับ ส่วนตัวผมมักแบบนี้ล่ะขาโต้มัน มักที่สุดเลย โอ้ย ยำแบบปุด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 นะครับ มาให้อากาศเย็นๆจั่งซี้นะแฮ่งคักครับ อืม ดูมัน ยำปุ๊ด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 เนี่ย โอ้ว่าสะออนแล้วเห็ดนางฟ้าแล้วก็เลยจ่งไว้ว่าสิใส่เบิดเลยครับต้มยำนี่ไปซุปนี่คือสิคักครับดอกใหญ่ๆเนาะ อืม อืม คักแน่ครับสุดยอด โอ้ ใส่น้ำยาขนมเส้นนี่ คักเลยครับเนี่ย ก้อนเลือดผมมักตัวนี้เข้มข้นแรงนะขนมจีนน้ำยาป่านะครับใส่ตีนไก่ก้อนเลือดนี่โอ้ยคัก แล้วก็ มีลูกชิ้นจักหน่อยครับลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นหมูเนี่ยโอ้ยคักอีหลี สำหรับมื้อนี้นะครับต้มยำไก่มื้อนี้ถือว่าแซ่บโอ้คักอีหลีครับใส่ จั่งใบบักกูดบักนาวครับตะไคร้ เลือด หมูนะครับ น่องไก่ใหญ่ครับแล้วก็มื้อนี้มีเห็ดนางฟ้าพร้อมกับข้าวเหนียวโอ้ยซดน้ำ บรรยากาศลมเย็นเย็นอยู่นานี่คักได้บรรยากาศคักอีหลีครับเนาะมื้อนี้เนาะ หากคลิปนี้กินผิดพลาดประการใดกินเลอะเทอะเปื้อเปื้อนกินเร่งกินฟ้าวก็กราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำเด้อครับ แล้วก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook TikTok YouTube Instagram หรือว่าช่องทางอื่นๆนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิป ผมสิได้พยายามพัฒนาปรับปรุงนะครับให้มันดีขึ้นที่แต่ละคลิปคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับ